กราบสวัสดีค่ะพ่อพี่น้อง วันนี้ก็พอกันคือเก่าค่ะกับช่องรินสาวอุบลจ้ะพี่น้อง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องเด้อ ออกมาทำงานพี่น้องวันนี้ซิมาอัปเดตอืม การเฮ็ดอัน เทรางวีเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดรางวีพี่น้องพาเบิ่งว่าก่อนเขาสิเทเขาเฮ็ดจังไดรางวีน่ะ จ้ะพี่น้องอันนี้คือ เหล็กข้างสีไทยใส่ในรางวีเด้อพี่น้องเด้อ เหล็กรอบนี้ใหญ่แห้งใหญ่แห้งนะแห้งอัน เหล็กเก่าพี่น้องอันนี้เป็นเหล็กเก่า บ่เคยเห็นหนังงานไหนก็บ่เคยใหญ่ปานนี้พี่น้องอันนี้ใหญ่แห้ง นี่ค่ะเอามาใส่เอาสิเอาเดี๋ยวจะหาทรายมาใส่ ใส่ในร่องนี่พี่น้อง ตอนนี้เขากำลังตั้งแบบอยู่พี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้กำลังตั้งแบบอยู่ แล้วก็สิเอาใส่ทรายใส่ทรายแล้วก็สิเอาเหล็กมาลงครับพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เออ นี่เขาทำหน้าปูนตรงนี้
การตั้งรางวี ตอนนี้ก็ตั้งรางวีพี่น้องเด้อ ตั้งรางวีอยู่ มัดรางวีพี่น้อง ซอยสร้างเป็นมัดรางวีตั้งรางวี โอ๊ยอยู่บนนอก
ครีมครีม ครีมทาหน้านะ เอาทาหน้านะขีขาวเลยนั่นนะ
เอาจะบอกจะห้าให้อันนี้ครีมล็อกด้วยเนี่ย <laughs> ครีมล็อก ยับไป ตั้งใจอันนี้บอก
คือบ่เนาะ
พอแล้วเอาไป
คือบ่มันใช่นาทีบ่นี่มันใช่นาทีไหม
หน่อยๆ พอแล้ว ขั้นตอนนี้ขั้นตอนปรับทรายเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นตอนปรับทรายลงทรายพี่น้อง ตักทรายลงทราย แล้วละล็อกหนึ่งแล้ว เสร็จแล้วหนึ่งล็อกครับพี่น้อง ปรับทราย